โอมุชเปอร์สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องต้าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้น้องต้าก็กำลังจะเดินทางไปที่ไร่นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะขึ้นไร่ก็คือ จะแวะมาดูสวนก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ นี่ คุณแม่ก็จะปลูกไว้สองรุ่นนะคะ เจ้ามวยคะ นี่เปลี่ยนหลายเลย เปลี่ยนวินเลย อ๋อ 20 กว่าวันแล้วนะคะ เขาเรียกว่าถั่วแล้วนะ ลืมชื่อเฉยเลยค่ะ นี่ ส่วนรุ่นที่สองก็เพิ่งปลูกไปได้สักยังไม่ถึงอาทิตย์นะ ปลูกวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ วันนี้ก็วันเสาร์ 6 วันเนาะ นี่ สวยมาก เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะออกดอกแล้ว โอเค เราจะไปที่สวนเลยดีกว่า นั่นคุณพ่อก็กำลังถางคะนาอยู่ เหลือล็อกสุดท้ายแล้ว นี่ต้นหอบอของเราก็เริ่มโตแล้วนะคะ ผักอีหลืนนั่นเองค่ะ เราก็จะมาเก็บผักอีหลืนนะคะ กลิ่นหอมมาก นี่คุณแม่ก็กำลังเก็บอยู่ค่ะ นี่ ต้นยังไม่ค่อยใหญ่นะคะ เนื้อมูล่ะ ฮะ
ใหญ่ๆ เนี่ยได้กี่เดือนอะ
เออ ถ้าต้นมันใหญ่ๆ อ่ะ มันจะไม่ค่อยอร่อยแล้วนะ แต่ถามว่ามันหอมอยู่ไหม มันก็หอมอยู่นะ นี่แบบเนี้ยกำลังอร่อยเลย เอาไปหมกใส่กับอะไรนะ ช้อนใหญ่หมอ ไก่ ไข่อะไรพวกนี้นะ อร่อยมากค่ะ ถ้าเก็บตัวเบื่อเหรอ
เก็บตัวเบื่อเนี่ย
อ๋อ ดูคือสาผ้าด่วนเลยเนี่ย
เออ ขุดเราอันนี้
จะมาจะชอบแค่นั้นบิน
ชอบแค่นั้นบิน
นี่อันนี้ก็จะเป็นหอพลีนะ หอพลีก็ตระกูลหอบอนั่นแหละค่ะ กลิ่นมันก็จะคนละแบบ มันก็จะอร่อยคนละแบบนะ นี่ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นพริกที่เราปลูกไว้ค่ะ ต้นงามมาก มะเขือก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันค่ะ นี่แหละไร่หมุนเวียนปลูกพืชผักได้เยอะเลยค่ะ ชั่วโมงมุสาโคเกเกป้า นี่ต้นข้าวก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ หญ้าก็โตตามด้วยนะคะ จังหวะเขาหอบไว้เนี่ย
หอบไว้ หอบไว้แค่นี้
หอบวอ หอบวอ อันนี้ก็จะเป็นแตงดอยนะ นี่ หมูสับโอเค อีกโลนึงปอแม่แล้วนะคะ แม่อยากชี้ดิเจเนี่ย ข้าวโพดก็มีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีปลากระยอนะ ผักชีกะเหรี่ยง อันนี้นี่กว่าต้นมันจะโต กว่ามันจะมีผลนะ มันไม่เหมือนผักชีในเมืองพวกนั้นนะ ต้องใช้เวลาเป็นปีเลยนะคะ เมีย แต่ใครคือปลูกไปยังไงหมอ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ เมล็ดมันก็จะแก่ ปลูกช่วงนี้นะ เมล็ดกว่าจะแก่นี่ก็ช่วงที่เก็บเกี่ยวค่ะ มูสานะ ติดต่อซาหน่อย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปแวะหาคุณป้าก่อนนะคะ มาเลย นี่นะคะก็คือเส้นทางที่เราเดินขึ้นมานะคะ ทางชันมากเลยค่ะ แต่ยังดีนะคะที่ลมโชยมาตลอดเวลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนาขั้นบันไดนะคะ คุณแม่เดินไวมาก เดินขึ้นไปทางนู้นแล้วค่ะ แล้วก็ยังอยู่ตรงนี้ที่เดิม เย้ ถึงเป้าหมายแล้วสักทีนะคะ ถึงไร่แล้วค่ะ วันนี้เราตั้งใจมาเก็บผักนะคะ ผักกาด ชั่วโมงแค่ปีไหมคะเลย มุสาผมเลย อ๋อ ผักกาดนี้เราก็ปลูกพร้อมข้าวเลยนะคะ แต่กูล่ะ ร้อนจริงๆ เลย อีคาสบะโพใหญ่ เต็มเห ฮ่าทีไหนป้าผัวเสียดีกันนี่ อีเขาเสบานอะไร เสบากวน เต้นะ มึงกะมึงสาโคฟ้าดูยี่เดี๋ยวมา
มึงสาโคฟ้าดู
โอ้มาเด็ดแค่ต้นสองต้นนี่เต็มกระเป๋าแล้วนะคะ เยอะมาก รสชาติของผักกาดดอยมันก็จะออกขมๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นฟักเขียวนะเผื่อพี่ๆคนไหนยังไม่เคยเห็นเนาะ ส่วนฝั่งขวานู่นนะคะ ก็จะเป็นสวนพริกนะ นี่ แต่ว่าเราไม่ไปเก็บแล้วนะ เมื่อเช้าคุณป้าขึ้นมาเก็บแล้วค่ะ อันนั้นก็จะเป็นเพาะดือนะ ของกินเหมือนกันค่ะ เจ้าป่าแถวโลกเนี่ยก็เพ่เลยเนี่ย นี่ทีอะ คุณพ่อน้องต้าก็หลังจากที่ทานข้าวเที่ยงเสร็จก็ไถนานะคะ อยู่นู่น เห็นไกลๆหน่อยไหมคะ อีจิโมสวัสดี มาเก็บผักโดยเฉพาะเลยนะคะ โอ๊ย โอ๊ย โอเคค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องต้าก็จะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆได้ชมเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นั่นคุณพ่อก็กำลัง ถางคันนาอยู่ เหลือ ล็อกสุดท้ายแล้ว